สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมดร.กร สุขเกษมนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ระบบ กระบวนการผลิต อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้ เรา ผลิตมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ ผลิตภัณฑ์ผึ้งนี้นะครับ เรานำนมผึ้งนะครับมาจากพืชนะครับมาจากดอกไม้นะครับโดยผ่านกระบวนการเก็บ นำมาแปรรูป ให้แก่นางพญาโดย รังผึ้งจะ มีนางพญายืนหนึ่งตัวนะครับนี่คืออาหารของนางพญานะครับนางพญาถ้าไม่ได้รับนมผึ้งจะมีอายุ หกเดือนนะครับถ้าได้รับนมผึ้งเป็นอาหารก็จะมีชีวิตอยู่ สองปีนะครับ ต่อมานะครับ ก็มีเกสรผึ้งนะครับ เกสรผึ้งนะครับเกสรผึ้งนี้ก็ได้จากกระบวนการเลี้ยงผึ้งนะครับ ที่ บนภูเขานะครับโดยเรา เป็นกลุ่ม อยู่ในกลุ่มของ สมาชิกเลี้ยงผึ้งภาคเหนือนะครับ ก็จะมีตัวแทนรุ่นพี่นะครับ เป็นศิษย์เก่าเกษตรนะครับที่ ดำเนินการ เลี้ยงผึ้งหรือบริหารการผลิตภัณฑ์ผึ้งมานาน กว่า สามสิบ ปีนะครับ หลังจากนั้นก็มี เกสรผึ้งยางผึ้งต่างๆนะครับร่วมมิก กับจุลินทรีย์นะครับเกษตรนะครับจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับไม่ เป็นอันตรายนะครับต่อ คนสัตว์และสิ่งแวดล้อม นะครับเป็นจุลินทรีย์ช่วยย่อยนะครับ โดยปกติแล้วก็จะมีอยู่ในดิน ในน้ำในอากาศอยู่แล้วนะครับ เราได้จัดการนำมา ร่วมกัน นะครับ โดยการ ใช้เทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยีเทคโนโลยีชีวภาพที่เป็นขั้นตอนนะครับ และมีงานวิจัย ปริญญาโทปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Bangkhen นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม และพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เติมนะครับ เราได้ทำ ขั้นตอนถูกหลักวิชาการทุกขั้นตอนครับ โดยเราจะมีการ บ่มและสกัดนะครับ เราจะใช้ถังสเตนเลสนะครับ เพื่อ สกัด นะครับ ผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ หรือนำมาเป็นสารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ การหมักและสกัดเหล่านี้นะครับ เป็นขบวนการที่สะอาด นะครับเราใช้น้ำสะอาดน้ำกรอง นะครับ นำมาเป็นตัวทำละลาย การสกัดสมบูรณ์นะครับเรานำ สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เข้ามาในห้องพัชไลท์นะครับ ห้องพัชไลท์นี้นะครับ ก็ ถูกหลักตามหลักวิชาการนะครับก็จะ ฆ่าเชื้อ และมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ นะครับ ไม่ให้มีจุลินทรีย์ก่อโรคและสารเคมีตกค้างนะครับ เราพัชไลท์ด้วยความร้อนนะครับฆ่าเชื้อและเรียบร้อย เราจึงนำมา ในห้องบรรจุนะครับ ห้องบรรจุนี้ จะบรรจุได้นะครับ วันหนึ่งก็ หลายพันขวดนะครับ เราจะผลิต ตามกระบวนการหลักวิชาการทุกประการนะครับ เพื่อ ให้ คุณภาพของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ดีนะครับ มีความคุณคุณภาพเหมือนกันนะครับ ทุกๆครั้งนะครับทุกๆขวดจะ มีคุณสมบัติหรือคุณภาพดีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็นำ มาห้อง ห้องแพ็คนะครับและ ขนส่งสู่ ลูกค้าต่อไปนะครับ ส่วน งานตรวจสอบคุณภาพนะครับก็จะมี อยู่ชั้นบนนะครับ นี่แหละครับวันนี้ ที่นำ ทุกท่านมามาชมนะครับชมกระบวนการผลิต เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ เกษตรกร ที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพื่อเพิ่มผลผลิต นะครับ สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้ มีการตรวจสอบคุณภาพหลังจากผลิตแล้วหรือสกัดแล้ว พาสเจอไรซ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะบรรจุขวด นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามีสองสูตรนะครับ นะครับมีสองสูตร สูตรนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เราได้ปรับปรุง ขึ้นมานะครับ เป็น สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ สูตร ที่เขียนว่าโปรตีนอะมิโนนี้นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับนี่คือ เราจะหยุดผลิตนะครับ เรามาผลิตสารเพิ่มผลผลิตคุณภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ บี พี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ นี่คืองานวิจัยนะครับ บี พี สองศูนย์หนึ่งเก้า เป็นงานวิจัย ผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ถามว่า สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับแตกต่างกันไหมแตกต่างนะครับ เพราะเรามีการพัฒนา พัชไลท์เพื่อส่งออกไปเวียดนาม ส่งออกไปมาเลเซีย และประเทศลาว นะครับ ระหว่างที่เราส่งออกหรือหรือกระบวนการส่งออกจะมีการตรวจสอบคุณภาพนะครับ ถ้ามีจุลินทรีย์ติดไป มีเชื้อโรคติดไปมีสาร โลหะหนักปลอมปน นะครับก็จะทำให้ ไม่สามารถส่งออกได้นะครับ จำไว้นะครับให้สังเกตคำว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับสารเพิ่มผลผลิตและคุณภาพนะครับ เป็นงานวิจัยนะครับ บี พี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับโดยมีรูป ของผมเองนะครับยกนิ้วนะครับส่วน ตัวเก่า ก็จะหยุดการผลิตนะครับ ตอนนี้ ให้เข้าใจตรงกันว่า ถ้าในตลาดนะครับเราจะผลิตแค่สูตรนี้สูตรเดียวสูตรที่อยู่ในเฟรมกล้องนะครับก็จะ มีคุณภาพ ดีได้มาตรฐาน นะครับ สูตรเก่านี้ เราจะหยุดผลิตนะครับ เป็นนั้นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ เรามาดู บทบาทหรือว่าการทำงานของ โมเลกุล ที่ เล็กเป็นระดับอะตอมนะครับของน้ำ ที่ เรา ผลิต อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้นะครับ เราจะมาดูว่า สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้ มีการตรวจสอบอย่างไรหลังจากเราผลิตนะครับ เราจะใช้พัดลมนะครับ พัดลม ทดสอบให้ท่านดูนะครับนี่คือระบบไฟ นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ แปะกัน เราตัด เป็นสะพานไฟนะครับตัดออก แล้วเรามาเทสดู น้ำเปล่านะครับ ให้ท่านดูนะครับน้ำเปล่าที่ท่านเห็นนะครับ น้ำเปล่าที่ท่านเห็นก็จะ ไม่ พัดลมไม่ทำงานนะครับโอเคหลังจากนั้น เราจะมาเทสให้ท่านดูว่าเป็นอะตอมจริงไหมนะครับเป็น อิเล็กตรอนนะครับที่ช่วย ให้ ค่านำไฟฟ้านะครับ ทำงานนะครับ ทีนี้มาดูว่า หลังจาก เรา จุ่มลงไปในน้ำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับพัดลมก็จะมีความแรง เท่ากับ สายไฟเลยนะครับ ทำให้ทราบว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้คืออะตอมนะครับ คือ ไอออนนะครับและเขาจะเป็นตัว นำพาน้ำนำพาอาหาร สารอาหารต่างๆนะครับ ให้พืช นำไปใช้ได้ทำให้กระบวนการ บทบาทของดินและน้ำดีขึ้นนะครับ ทำให้วงจรการทำงานหมุนเวียน การปลดปล่อยธาตุอาหารดีขึ้นนี่นะครับ เราทำการ สกัดเรียบร้อยทำการ ผ่านความร้อนเรียบร้อย เรานำมาตรวจคุณภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือจะมีการ ตรวจสอบนะครับ จากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อีกนะครับ เพราะว่า เราตรวจหลายรูปแบบ นะครับเพื่อคุณภาพที่ดีนะครับให้แก่เกษตรกรนะครับ เราเรามาตรวจ หาความ ระดับที่เราต้องการนะครับให้ได้คุณภาพทุกครั้งทุกขวด จะมีคุณภาพดีนะครับเท่ากันนะครับ เรามาดูว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำให้ท่านดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราทำงานด้านนี้มาหลายสิบปีนะครับ เราจะมีความเข้าใจ สสาร ที่จะนำไปใช้ให้แก่เกษตรกรนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดีเพื่อเพื่อผลผลิตที่ดีนะครับ เราจะทดสอบให้ทุกท่านเห็น ในการทำงาน ของสสารเหล่านี้นะครับว่า ทำไมต้องฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับทำไมต้องหยอดโคนนะครับนี่คือเหตุผลนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยให้น้ำนะครับ หรือดินแตกตัว มีระบบการแลกเปลี่ยน อิเล็กตรอนหรือไอออนมากขึ้น นะครับทำให้ปลดปล่อยธาตุอาหารสู่พืชเพราะพืชต้องการไอออนนะครับ ครับ เจ้าหน้าที่ได้ เท อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับทั้งสูตรใหม่และสูตรเก่าให้ท่าน ได้ชมนะครับอันนี้คือสูตรใหม่นะครับ อันนี้คือสูตรเก่าโอเคหลังจากนั้นเราจะให้ช่างไฟ นะครับเทสดูว่า คุณภาพเป็นไงบ้าง สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้ก็จะ มาเปรียบเปยด้าน การสังเกตนะครับการมองเห็นนะครับ ท่านที่ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาก็จะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ จุ่มน้ำแล้วนะครับพัดลมไม่เดินนะครับ เราจะจุ่มนะครับ สูตรเก่านะครับ พัดลมก็จะเดินเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป เราจะมาจุ่ม สูตรใหม่นะครับไม่ว่าสูตรเก่าหรือสูตรใหม่นะครับมีคุณภาพที่ดีนะครับ แต่สูตรใหม่ จะแรงกว่า ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่พยักหน้านะครับ
แรง
ช่างไฟบอกพยักหน้านี่แหละครับ ทั้งแรงและมีคุณภาพผ่านความร้อน เพื่อที่จะส่งออกได้อย่าง ไม่กังวลนะครับ โอเคเป็นที่ สังเกตได้ เป็นที่ทราบกันพอเข้าใจ สำหรับผู้ที่ ไม่ได้เรียนทางเกษตรหรือไม่ได้เรียนทางวิทยาศาสตร์มา ก็ เชื่อได้ว่า มี บทบาทต่อดินน้ำถ้านำไปผสมแล้วจะทำให้ไฟฟ้าในดินและน้ำการแลกเปลี่ยนประจุบวกมากขึ้นสูงขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมดร.กร สุขเกษมนะครับได้มา ที่โรงงานผลิต แห่งนี้นะครับโรงงานแห่งนี้นะครับ โรงงานแห่งนี้ก็มี การสร้างขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง
หกสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราสร้างโรงงาน เก่านะครับที่อยู่ ด้าน ซอย สิบเอ็ดนะครับ โรงงานนู้นก็เป็นโรงงานบ่มนะครับ และโรงงานนี้เป็น โรงงานที่ทำเพิ่มขึ้นมาเป็นสองชั้นนะครับโรงงานนู้นเป็นโรงงาน ชั้นเดียวนะครับ โรงงานนี้ก็จะ เครื่องมือต่างๆในการผลิตจะพร้อมนะครับ ในการตรวจสอบคุณภาพก็ดีในการหมักก็ดี วัสดุเราใช้ ถังสเตนเลสนะครับทั้งหมดนะครับ เป็นการป้องกันนะครับ เป็นการป้องกันการ ปนเปื้อนนะครับ เราจะผลิต ของที่มีคุณภาพกระบวนการอยู่บนพื้นฐานวิชาการ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อ ส่งเสริมพัฒนาให้เกษตรกร อยู่ดีกินดี และทำให้ ผลไม้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นมีคุณภาพ มี การแข่งขันในตลาดสูง ถ้ามีการใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มาจาก สกัดจากผลิตภัณฑ์ผึ้งซึ่งสะอาด เป็น อาหาร ที่ดี นะครับของผึ้งนะครับ เราจะมีการเพิ่มทวีคูณด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ และเรามีพื้นที่ พอเพียงในการผลิต ผลิตภัณฑ์ผึ้งและ ผลิต อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงพอต่อความต้องการของวงการเกษตรเพื่อผลิตอาหารให้แก่ ประชากรโลก ต่อไปให้มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการ นะครับ ส่วน ภาพลักษณ์ที่ผ่านมาและการยอมรับในพื้นที่นะครับ ได้มีตัวแทนจำหน่าย ไป ลงไปในพื้นที่นะครับ หลักๆแล้วก็เป็นทุเรียนนะครับ ข้าวนะครับ ส่วนทุเรียนนั้น มีการยอมรับกันอย่าง แพร่หลาย และเป็นที่รู้จัก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กันแทบทุกส่วนในภาคตะวันออก ชุมพรในภาคใต้ ก็ มี สมาชิกที่ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาไม่ต่ำกว่าห้าปีหลายท่าน จันทบุรีก็หลายท่าน ระยองก็หลายท่านแต่ ปัญหา ตัวแทนนะครับ ทำให้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สะดุดนะครับ เราจึงเปลี่ยนแผนในการ เผยแพร่ส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรอีกรูปแบบหนึ่ง โดยเรา จดมูลนิธิ นะครับขึ้นมาชื่อว่ามูลนิธิดอกเตอร์กรสุขเกษม และเรา ไปเลือกสวนที่ใช้มา อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มานะครับ สองปีบ้างสามปีบ้างห้าปีบ้าง และเป็นสวนที่ ยอมรับเทคโนโลยี ทางการแนะนำ อย่างมากนะครับเราก็จะตั้งเป็นศูนย์ตาม จันทบุรีระยอง อาอาจจะ ไปทางเชียงรายนะครับและเร็วๆนี้เราจะไปบ้านโคกที่อุตรดิตถ์นะครับแต่ศูนย์เรียนรู้นี้เราตั้งชื่อว่าศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ แต่ ไปในพื้นที่ของเกษตรกรเราจะให้เกียรติเกษตรกร เราจะ ให้ชื่อสวนขึ้นก่อนนะครับเช่น สวน ห่มดินนะครับศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หรือศูนย์เรียนรู้ ที่มูลนิธิดอกเตอร์กร ที่น้ำอ่างนะครับทางไปน้ำอ่าง ทางน้ำอ่างไปบ้านแก่งนะครับจะเป็นมีบ้านทรงไทยอยู่ที่นั่นนะครับ และจะมี จังหวัดที่ กำลังพิจารณา ที่จะตั้งศูนย์อีกก็คือเชียงรายกับชุมพรนะครับ ปัญหาอุปสรรคในการนำการเผยแพร่ ส่งเสริมการเกษตรนะครับรูปแบบบังเอิญ เรามีปัญหา ตัวแทนบางท่านนะครับ ทำผิด หลายอย่างนะครับผิด สัญญา ต่างๆนะครับ ไม่ได้ดูแลเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับและไม่มีความรับผิดชอบนะครับไม่มีวินัย เราก็เปลี่ยน โดยการคัดเลือกคนดีๆในการร่วมเส้นทางการส่งเสริมพัฒนาการเกษตรของประเทศของเรา นะครับผมดร.กร สุขเกษม มี ประวัติในการเรียนเกษตรมาตั้งแต่ อายุ ยังน้อยอยู่ตั้งแต่มัธยมเลยนะครับมาเกษตรตลอดนะครับและมีการปฏิบัติจริงนะครับ ยี่สิบห้า ปีในการ เรียนนะครับ ยี่สิบห้า ปีในการ ปฏิบัตินะครับ ความรู้เหล่านี้สรุป ออกมาเป็น สร้างผลิตภัณฑ์นะครับสร้างงานนวัตกรรม เพื่อ ไปส่งเสริมเกษตรในพื้นที่ โดย จับต้องได้ นะครับโดยตั้งชื่อว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสารเสริมเป็น organic นะครับ สวนที่ใช้ใช้เป็นการ สนับสนุนปัจจัยการผลิต พืชเกษตรอินทรีย์ได้ หรือ พืช organic ได้ หรือสนับสนุน GAP หรือเกษตรปลอดภัยได้หรือพืชทั่วไปเอาไปแก้ไขปัญหา โรคและแมลงเอาไปแก้ไขปัญหา ผลผลิตไม่ดก ไม่ผลผลิตตกต่ำ พืชไม่ค่อยแข็งแรงเอาไปแก้ไขได้นะครับสำหรับการใช้นะครับ วิธีที่ นิยม นะครับล่าสุดก็คือการหยอดโคนนะครับใช้ผสมหนึ่ง ต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง นะครับ น้ำสองส่วน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งส่วน และบีบที่โคนไป ก็ ขวดน้ำ เจาะรู เขาก็จะลงไปประมาณ สามถึงห้า ซีซีต่อครั้ง เจ็ดวันก็ได้ สิบห้าวันก็ได้นะครับและ ยี่สิบเอ็ดวันก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกอันนี้คือทำให้ใบ สมบูรณ์รากสมบูรณ์อย่างที่ผมเทสให้ ท่านผู้ชมดูว่า ช่วยให้พัดลม หมุนแสดงว่า ไฟฟ้าสามารถ เชื่อมโยงได้ สารตัวนี้จะไปส่งเสริมให้การแลกเปลี่ยน อิเล็กตรอน ระบบไอออน เป็นอะตอมนะครับทำให้ดินและน้ำมีการแลกเปลี่ยนประจุบวกในการจับยึด แร่ธาตุและนำไปใช้ในต้นพืชได้ต้นพืชใช้ อาหารได้สองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งคือการดูดซึมซึมแพร่เข้าไปเลยเขาเรียกว่า อยู่ในรูปของพร้อมใช้ นะครับคีเลตนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆที่อยู่ในสภาพที่ยัง โมเลกุลใหญ่อยู่นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทำให้เกิดเป็นอะตอมขนาดเล็ก และอยู่ในรูปของไอออนนะครับเป็นประจุไฟฟ้า เข้าไปนะครับ ในรากพืช และในใบพืช โดยการระเหยนะครับกลายเป็น ละอองน้ำนะครับ จากไฮโดรเจนก็จะลอยขึ้นไปเป็นสารไฮโดรเจนนะครับ หรือผนังจุลินทรีย์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลอยขึ้นไปเป็นคาร์บอนคาร์บอนนะครับพืชต้องการคาร์บอนสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องการไฮโดรเจน เยอะนะครับ แต่ต้องการปุ๋ย ที่เราให้ความสำคัญกันมากที่สุดก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง และจุลธาตุต้องการแค่ประมาณ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากปฏิกิริยาเหล่านี้ นะครับเกษตรยุคต่อไปจะต้องใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นการแข่งขันกับ เกษตร ทั่วโลกนะครับเพราะเกษตรทั่วโลกไม่มี วิธีการเหล่านี้ นะครับเพราะว่ามีที่เดียวนะครับเพราะงานวิจัยเป็นงานใหม่ ต้องเป็นงานใหม่เท่านั้นจึงจะเป็นงานระดับปริญญาเอกได้นะครับ ของเราคือ เป็นสมบัติของ บ้านเรานะครับ มีเอกลักษณ์ และเลียนแบบได้ยาก เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ล้ำค่าเหล่านี้ ขอให้ทุกท่านมาสนับสนุน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาสนับสนุนผมดร.กร สุขเกษมและมาสนับสนุน มูลนิธิดร.กร สุขเกษม และจะทำให้เกษตร ของประเทศไทย ลดต้นทุนเป็นเกษตรที่ปลอดภัยมีคุณภาพแข่งขันในตลาดได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ ผมดรกรสุขเกษม ขอเรียนเชิญให้ท่านชม YouTube นะครับ แอท กรสุขเกษม G O N S U K K A S E M นะครับ หรือ ไอ ดี Line อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง R เล็ก D เล็ก สองห้าหนึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับอาชีพที่ทุกท่านรักและหวงแหนคืออาชีพเกษตรไทยครับ สวัสดีครับ